เช็กก็อยู่ในประเทศเช็ก
ค่ะ
เป็นต้นนะครับคนเยอรมันก็อยู่ในออสเตรียกับเยอรมนีเป็นต้นนะครับหรือว่าคนฝรั่งเศสก็อยู่ในฝรั่งเศสแต่ว่าพอมันมีการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างประชากรในลักษณะนี้เนี่ยมันก็ ทำให้เกิดเขาเรียกว่าคำถามในเรื่องตัวตนนะครับก็จะมีเรื่องกรณีหนึ่งที่เขาเป็นเรื่องที่เขาก็คิดกันอยู่ก็คืออย่างเช่นในฝรั่งเศสเนี่ยก็มีกรณีถามว่าผู้หญิงมุสลิมเนี่ยจะสามารถใส่ฮิญาบเนี่ยไปเรียนได้หรือไม่นะครับซึ่งทางฝรั่งเศสเองเนี่ยเขาเคยมีการออกกฎหมายออกมาบอกว่าห้ามสวมฮิญาบไปเรียนหรือห้ามใช้สัญลักษณ์ทางศาสนาเพราะว่าเขาในทางฝรั่งเศสเนี่ยเขามองว่าเขา การใส่สัญลักษณ์ทางศาสนาจะทำให้คนไม่กลมกลืนไม่เข้ามาเป็นชาติของเขาแต่คนมุสลิมเองเขาก็บอกว่านี่มันเป็นการริดรอนสิทธิที่เขาจะแสดงออกในฐานะตัวตนทางศาสนาของเขาหรือเปล่าตอนนั้นกลายเป็นเรื่องใหญ่ในฝรั่งเศสอยู่พักใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ตรงนี้ก็เป็น ปัญหาที่เกิดขึ้นในยุโรปนะคะซึ่งในแต่ละประเทศนี้นะคะเขามีมาตรการในการป้องกันไม่ให้เกิดการอพยพย้ายถิ่นฐานจากชนกลุ่มน้อยเนี่ยมายังประเทศตัวเองอย่างไรมีการ วางมาตรการที่เด็ดขาดหรือไม่คะว่าเข้ามาแล้วจะต้องโดนลงโทษถ้าคุณทำงานโดยไม่มีวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือปัญหานี้มันเป็นปัญหาเชิงซ้อนกันนะครับก็คือ
ค่ะ
ว่าในด้านหนึ่งเนี่ย ทางยุโรปเองเนี่ยเขาก็ ต้องการแรงงานที่มี ราคาถูกนะครับก็คือว่าการที่มีผู้อพยพเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้ค่าแรงมันถูกลงเพราะฉะนั้นต้นทุนในการผลิตต่างๆก็จะถูกลงเพราะฉะนั้นแรงงานเหล่านี้ในด้านหนึ่งก็จะถูกเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมที่คนยุโรปเองเขาไม่อยากใช้อย่างเช่น
ค่ะ
อย่างกรณีของแรงงานไทยคงเคยท่านผู้ชมคงเคยได้ยินเรื่องที่ไปเก็บลูกเบอร์รี่ป่าในใช่ไหมครับที่บอกว่ามีคนไทยต้องไปเก็บอยู่ในทางประเทศทางสแกนดิเนเวียแล้วอยู่กันอย่างลำบากลำบนแล้วโดนหลอกโดนปัญหาอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ในด้านหนึ่งก็เกิดปัญหาทางสังคมเพราะฉะนั้นในทางยุโรปเนี่ยก็จะส่วนมากการกวาดล้างก็จะเป็นข่าวๆไปอย่างฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็มีการส่งตำรวจเนี่ยเข้าไปกวาดล้างชุมชนของผู้อพยพที่
ผิดกฎหมาย
มากันผิดกฎหมายเนี่ยทีละหลายๆครั้งแล้วบางทีกลายเป็นแบบเรื่องใหญ่เลยนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงนโยบายในยุโรปนะครับว่าเราควรจะไปส่งเสริมให้เศรษฐกิจในประเทศเหล่านี้อย่างเช่นไปส่งเสริมใน
ค่ะ อืม
ยุโรปตะวันออกให้เศรษฐกิจเขาดีขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะหรือว่าส่งเสริมให้เศรษฐกิจของประเทศในแอฟริกาเหล่านี้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ
จะได้ลดปัญหาการอพยพ
ก็คือว่าเมื่อเขาก็บอกว่าหลักการของเขาก็คือบอกว่าเมื่อคน ทางนู้นน่ะกินดีอยู่ดีเขาก็ไม่มาทางนี้
กินดีอยู่ดีแล้ว ก็ไม่มาหรอกนะคะ
นะครับแต่ว่าก็ปัญหาก็คือว่า มันก็มีการถกเถียงว่าการไปลงทุนในประเทศอื่นในลักษณะที่เป็น
จะคุ้มหรือไม่
แบบเหมือนกับเป็นการโปรยทานอย่างนี้เนี่ยจะคุ้มหรือเปล่านะครับเนี่ยที่
อ๋อนะคะ
บางชาติพวกลัทธิชาตินิยมบางคนเนี่ยเขาก็มาปลุกกระแสว่าเนี่ยเห็นเปล่าทำไมเราต้องเอาเงินไปให้คนอื่นด้วยทำไมเราต้องจ่ายภาษีเพื่อไปส่งเสริม
จ่ายภาษีค่ะ นะคะ
ประเทศอื่น
ยังเป็นปัญหาที่เรียกว่ายังถกเถียงกันไม่สิ้นนะคะในเรื่องของนโยบายการรองรับผู้อพยพเหล่านี้นะคะแล้วก็การแก้ปัญหานั้นจะถูกทิศถูกทางหรือไม่นะคะช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อในรายการมองโลกกว้างค่ะ กลับมาติดตามกันต่อนะคะสำหรับรายการมองโลกกว้างค่ะยังอยู่กับนายแพทย์สลักธรรมโตเจราการและดิฉันเอมมาสุไลมานค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะทิ้งท้ายเอาไว้ในเรื่องของปัญหาของทางด้านผู้อพยพนะคะทางรัฐบาลของยุโรปเองเขามีมาตรการในการแก้ปัญหาได้ถูกทิศถูกทางหรือยังคะคุณหมอ
ครับก็คือว่าผมว่าปัญหาสำคัญของทางยุโรปนะครับที่ ว่าเมื่อมีผู้อพยพเข้ามาแล้วเนี่ย เขายังปัญหาที่สำคัญที่สุดนะครับที่เขายังจัดการไม่ได้คือว่าเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมเพื่อรองรับคนในประเทศของเขานะครับเพราะฉะนั้นก็คือเมื่อเขามีภาวะตกงานมากขึ้นเนี่ยครับ
ค่ะ
มันก็แน่นอนนะครับคนในเองเนี่ยก็ยังมีปัญหา
อืม
นะครับแล้วก็เมื่อคนในยังมีปัญหาคนนอกเข้ามามันก็ยิ่งเป็นปัญหาหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าในด้านนี้เนี่ยเขาควรจะต้องพยายามที่จะปรับปรุงเพื่อทำให้เพื่อลดอัตราการว่างงานของคนในยุโรปเองมากขึ้นข้อที่หนึ่งนะครับและข้อที่สองก็คือว่าการที่เวลาการลงทุนในประเทศต่างๆเนี่ยก็คือต้องลงทุนเพื่อทำให้ฐานะของประเทศต่างๆเนี่ยเขามีความเป็นประชาชนเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นการแก้ปัญหาเหล่านี้มันถึงจะยั่งยืนนะครับ
หนักเข้าไปใหญ่ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญมากพอๆกับการที่บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเรื่องของการเข้าเมืองนะครับ
นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่นี่นะคะปัญหาของ ผู้อพยพที่เกิดขึ้นนะคะก็คือที่เข้าไปอยู่แล้วเนี่ยจะโดนส่งกลับเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์คะเราสามารถที่จะตีเป็นตัวเลขได้ไหมคะ
คือส่วนมากเนี่ยคือเขาเข้ามาอย่างผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เขาอยู่ฝังเลยเหรอคะ
เวลา เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็อาจจะ เวลาการที่จะปราบปรามหรือการจับเนี่ยจะลำบากส่วนหนึ่งอย่างถ้าเป็นกรณีของยุโรปนะครับก็จะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่ม ที่มาจากยุโรปตะวันออกเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยคือเขาเข้ามาเนี่ยก็คือมันไม่ได้เชิงว่าจะผิดกฎหมายซะทีเดียวเพราะเขามีเรื่องของเชงเก้น
ค่ะ
นะครับข้อตกลงเชงเก้นที่อนุญาตให้ผู้อพยพเนี่ยเข้ามาได้
เข้ามาได้ นะคะเหมือนนักท่องเที่ยวหลายคนที่เคยไปเที่ยวอิตาลีหรือฝรั่งเศสเนี่ยจะเห็นว่าชาวโรมาเนียจะมานั่งขอทานนะคะนั่ง
นะครับ
ขายของที่ระลึกราคาโหดๆหรือว่าอาจจะเคยโดนล้วงกระเป๋า อันนี้คือปัญหาของสังคมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพอ เวลาเขาเข้ามามีปัญหาปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นภาพที่เริ่มลบและคนอิตาลีอย่างเช่นคนอิตาลีหรือคนฝรั่งเศสได้บอกว่าคนจากยุโรปตะวันออกเนี่ยเป็นพวกที่มาทำให้เป็นมิจฉาชีพพอมันมีเริ่มมีความที่จะเกลียดชังกันเนี่ยมันก็กระแสของความเกลียดชังมันก็จะนำไปสู่ความไม่พอใจระหว่างกันและกันซึ่ง
ค่ะ มิจฉาชีพ ค่ะ ค่ะ
เรื่องแบบนี้เนี่ยความเป็นตัวอย่างที่ทำให้เกิดปัญหามาแล้วในยุโรปนะครับเมื่อช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือหลังจากที่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ เนี่ยครับ คนชาวยุโรปเองเนี่ยก็มีภาวะว่างงานอยู่แล้วแล้วก็ทีนี้ก็ในยุคนั้นเนี่ยก็คือกลุ่มที่เป็นผู้ที่ถือว่าเป็นกลุ่มผู้อพยพในยุโรปก็คือชาวยิวและก็ชาวยิปซี
ค่ะ
ชาวยิปซีจริงๆเขาเรียกว่าชาวโรมานีนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็จะเป็นเป้าของความเกลียดชังของคนยุโรปว่าคล้ายๆว่าหนึ่งมาแย่งงานทำสองพวกนี้เนี่ยมาลักขโมยนะครับซึ่ง ปัญหาพอมันมีความกระแสความเกลียดชังก็เริ่มมีนักการเมืองที่เขาใช้กระแสความเกลียดชังเหล่านี้เนี่ยขึ้นมาอย่างเช่นในกรณีของเยอรมนีจะเห็นว่านโยบายสำคัญคือเขาต่อต้านคนยิวแล้วก็ต่อต้านพวกยิปซีนะครับก็ทำให้การใช้นโยบายเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พรรคการเมืองที่เป็นลัทธิชาตินิยมหัวรุนแรงเนี่ยอย่างกรณีของฮิตเลอร์ขึ้นมาได้ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 จนนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 2นะครับ
โลก นะคะอยากจะทราบนะคะว่าค่าใช้จ่ายนะของการเดินทางข้ามประเทศจากชนกลุ่มน้อยต่างๆชน ต่างประเทศหรือว่าไม่ว่าจะเป็นโรมาเนียหรือว่า ปาเลสไตน์ต่างๆที่เดินทางเข้าไปยุโรปเนี่ยต้องเสียค่าหัวค่าอะไรเหมือนของคนไทยที่ไปทำงานซาอุไปทำงานที่นู่นที่นี่ไหมคะ
เสียเหมือนกันครับแล้วก็ถ้าดูการเสียเนี่ยบางทีก็ไม่ได้รับประกันว่าเขาจะเข้าได้นะครับแล้วก็เสียคนแล้วก็การเดินทางเนี่ยก็ลำบากนะครับอย่างผมเคยฟังสารคดีนะครับของทาง BBC นะครับเขา ให้คนจีนที่อพยพเข้ามายังอังกฤษผิดกฎหมายเขาเล่าว่าเขาเวลาเขาเดินทางเนี่ยเขาจะเข้ามายังไงบ้างนะครับก็คือคนหนึ่งเขาก็เล่าบอกว่าเนี่ยเขาต้องเดินทางผ่านป่าสนในรัสเซียนะครับใช้เวลา
หนาวโหดมาก
เดินเท้าเลยนะครับทั้งหนาวเย็น
หนาวโหดมาก
นะครับแล้วก็โหดโหดมากนะครับมีแต่พื้นที่ชื้นแฉะที่เป็นพื้นที่ที่ไม่มีคนอยู่อาศัยเลยเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ต้องเดินป่าอยู่เป็นประมาณ 2-3 เดือนเลยนะครับเพื่อแค่เข้าไปในพรมแดนที่รัสเซียเนี่ยติดกับประเทศอื่นในยุโรปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยต้องค่อยๆหลบซ่อนเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะเข้าไปในยุโรปอีกทีหนึ่งนะครับส่วนคนจีนอีกคนหนึ่งนะครับเขาก็เล่าว่าเนี่ยเขาต้องแอบซ่อนอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เป็นระยะเวลานานมากๆเลยนะครับกว่าที่เขาจะเข้าไปได้
ตู้คอนเทนเนอร์ที่แช่ไก่แข็งแช่อาหารทะเลอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับแต่ว่าคือเขาไม่ได้คือเป็นคอนเทนเนอร์ที่สินค้าอย่างอื่นครับถ้าคงแช่แข็งก็คงไม่ไหวแล้วครับ
อ๋อก็ว่าอยู่ เหมือนที่เราเคยเห็นว่าแรงงานชาวพม่าที่ต้องไปอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เหล่านั้นก็เคยมีเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับเป็นลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยค่าหัวเนี่ยเขาก็จะแบ่งกันตามก็แล้วแต่เปอร์เซ็นต์ที่จะตกลงกันพอไปถึงปุ๊บเนี่ยแต่ว่ารวมความแล้วรายได้ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ย ในช่วงประมาณสัก 4-5 ปีแรกเนี่ยเขาจะต้องส่งให้กับนายหน้า นะครับซึ่งคือเวลาของพวกนี้เวลาเขาจะอพยพเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องนายหน้าเนี่ยเขาจะ เร่งเก็บเงินเขาก่อนแล้ว
ถือว่าเป็นปัญหาการค้ามนุษย์ไหมคะ
ก็เข้าข่ายการค้ามนุษย์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทางยุโรปเขาก็เลยมีมาตรการอย่างเช่นทางอังกฤษเขาบอกว่าต่อไปเขาจะต้องเอ็กซเรย์ตู้คอนเทนเนอร์
ทุกตู้
ทุกตู้ที่เข้ามายังเกาะอังกฤษแล้วเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไม่รู้ว่าตู้ไหนจะมีคนที่แอบเข้ามาหรือเปล่านะครับ
ค่ะนอกจากปัญหาในเรื่องของการค้ามนุษย์แล้วเนี่ยนะคะมีเรื่องของปัญหายาเสพติดเข้ามาไหมคะในปัญหาของผู้อพยพเนี่ยค่ะ
ครับก็คือส่วนมากผู้ที่ดำเนินการเนี่ยของ ในธุรกิจค้ามนุษย์ของผู้อพยพเนี่ยก็มักจะทำธุรกิจยาเสพติดควบคู่กันด้วยและเครือข่ายเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเครือข่ายที่กว้างขวางมากนะครับเขาก็เล่ากันว่าจะทางอเมริกาใต้เนี่ยเขาส่งยาเสพติดผ่านเรือเนี่ยเข้ามาทางแอฟริกานะครับและพวกมาเฟียที่ขนมนุษย์เนี่ยเขาก็จะบังคับให้พวก คนที่เป็นผู้อพยพเนี่ยต้อง เอายาเสพติดหรือไม่บางทีก็ส่งมาในเรือลำเดียวกัน
หรือไม่ก็ซ่อนในร่างกาย
ใช่ครับหรือไม่ก็ซ่อนมาในร่างกายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจับเนี่ยก็จะได้ปลาซิวปลาสร้อยที่เป็นผู้อพยพเหล่านี้เนี่ยแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นเป้าส่วนหนึ่งที่ทำให้คนในยุโรปเองเนี่ยเขา
ค่ะ
มีความรังเกียจผู้อพยพเข้าไปด้วยก็กลายเป็นปัญหาทางสังคมตามเข้ามาด้วยครับ
นะคะในเรื่องนี้เนี่ยจะสะท้อนให้เห็นว่าไทยเราเนี่ยนะคะพร้อมรับมือกับปัญหาเหล่านี้ในการที่จะเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยไหมคะ
คือผมคิดว่านะครับกรณีของประเทศไทยเนี่ยอาจจะแตกต่างซึ่งเดี๋ยวก็คงจะได้พูดในตอนต่อๆไปนะครับคือว่า เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยถือว่าโชคดีกว่าทางยุโรปในเรื่องหนึ่งก็คือว่าอัตราการว่างงานของประเทศไทยเนี่ยยังค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับในยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังพอมีพื้นที่ที่จะรองรับแรงงานต่างชาติเนี่ยเข้ามาได้ทำให้การเข้ามาอยู่ของเราเนี่ยคือถึงแม้มันจะมีปัญหาอยู่ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่เกิดปัญหาแบบรุนแรงมากอยู่ในยุโรปแต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่ซึ่งเดี๋ยวคงจะได้พูดในตอนต่อไปกันนะครับ
นะคะคือเราก็มองตรงนี้เป็นแม่แบบได้ว่าจะมีการป้องกันมีการวางมาตรการอย่างไรที่จะให้ผู้อพยพเนี่ยเข้าเมืองมาโดยถูกกฎหมายดีกว่าที่จะเป็นผู้อพยพนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาสังคมปัญหาด้านการค้ามนุษย์ปัญหาโรคระบาดแล้วก็ปัญหาด้านยาเสพติดที่จะตามมาอีกด้วย
ครับ
นะคะ
ครับ
ซึ่งในส่วนของการค้ามนุษย์แบบ ที่ยุโรปนี่นะคะนอกจากประเทศในละแวกนี้แล้วนี่นะคะมีคนไทยเนี่ยที่ เหมือนกับว่าอพยพเข้าไปแล้วเจอปัญหาเหล่านี้เนี่ยเยอะไหมคะในแต่ละปี
ก็ ในกรณีของยุโรปนะครับก็ คนไทยที่เข้าไปเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับถ้าติดตามข่าวเมื่อสักประมาณ 6-7 เดือนที่ผ่านมาจะจำข่าวได้ว่าที่มีคนงานไทยไปเก็บผลไม้เขาเรียกลูกเบอรี่เนี่ยในประเทศทางยุโรปเหนือนะครับแล้วเขาเข้าไปสภาพทำงานที่ย่ำแย่มากนะครับก็คือว่าต้องเข้าไปเก็บในป่าเนี่ยประมาณ 12-14 ชั่วโมงและป่า ในป่าของยุโรปมันไม่ใช่ป่าเมืองไทยมันหนาวนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็มีปัญหาว่า ผู้จัดหางานเนี่ยเขา บางทีเนี่ยก็เบี้ยวไม่ได้เข้าไปให้ทำงานจริงๆก็มีปล่อยมาลอยแพ
โกง หลอกก็มี
เข้าไปนะครับซึ่งเขาก็เล่ากันว่าพวก NGO นะครับก็คือองค์กรพัฒนาเอกชนในยุโรปเนี่ยเขาก็ไปช่วยกันนะครับแล้วก็ทางสถานทูตมีคนติดต่อไปยังสถานทูตไทยก็ทางสถานทูตไทยก็ช่วยแต่ก็ยังรู้สึกว่าจะไม่เพียงพอกับความ การร้องขอความช่วยเหลือนะครับแต่ว่ายังดีว่าประเทศไทยเนี่ยคือเนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยก็ยังมีสื่อสารมวลชน
ปัญหาที่เกิดขึ้น
มีสามารถที่จะส่งข้อมูลกลับมาได้ก็ยังถือว่าโชคดีกว่าแรงงานในกลุ่มประเทศตะวันออกกลางหรือในแอฟริกาที่เขาไม่สามารถที่จะกลับมาร้องทุกข์กับทางบ้านได้เลย
นะคะ
นะครับแต่ว่าอันนั้นก็คงจะ จำได้ว่าต้องขายที่นากันไปเพื่อที่จะ เอาเงินให้นายหน้าเนี่ยส่งเข้าไปถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย
ไม่คุ้มเลย
ใน ประเทศในกลุ่มแอฟริกาเนี่ยเขายิ่งลำบากกว่าแรงงานไทยที่เข้าไปอีก
นะคะอย่างน้อยเรา
นะครับ